ประเทศไหนมี top U มากกว่า
US
China
US Ivy League ไง
China
Ivy League
C9 ไง
จริงเหรอซีนดีเท่า Ivy League เหรอ
แต่ก็มี top แบบ20ร้อยหนึ่งเยอะเยอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคประเทศไหนมีค่าเทอมแพงกว่า
โอเค
US แน่นอน
USA แน่นอน
แน่นอน แพงหูฉีกบางที่เป็นแบบหลายล้านเลยปะ
ใช่
กว่าจะจบทีแบบ
เป็น10 ล้าน
เยอะอยู่
แล้วก็ประเทศไหนเดินทางสะดวกมากที่สุด
China
อ่าจีนเพราะว่าที่ US มันแล้วแต่ฝั่งด้วย
ใช
ถ้า West Coast กับ
่
East Coast ถ้า West อาจจะต้องใช้รถ
อืม
ยังไงจีนก็สะดวกกว่าแหละ
yeah
ประเทศไหนมีทุนให้เยอะมากกว่าคะ
China
จีน
จีนเยอะกว่า
จีนเยอะกว่า
ประเทศไหนหางานง่ายกว่า
จีน
เออจีนแหละอเมริกาตอนนี้น่าจะหายากมากวีซ่าอะไรอีก
ประเทศไหนของกินอร่อยที่สุด
จีน
อาจีนเพราะจริงๆก็ชอบอาหารจีนแหละแต่อเมริกาจริงๆก็อร่อยนะ
อเมริกาก็อร่อยแต่อเมริกาก็คือรู้สึกว่าต้องเป็นอาหารที่ไม่ใช่แบบอเมริกเออไม่ใช่ local เออ
ไม่ใช่ local อ่ะเออก็อาหารจีนอาหารจีนที่อเมริกา
เออใช่
ข้อสุดท้ายประเทศไหนหาแฟนง่ายที่สุดคะ
อืม
US
US.
US อเมริกาอเมริกาหาแฟนง่ายกว่า
เหรอ คิดว่าจีนง่ายกว่าคือเราชอบคนเอเชีย
แต่ว่า A B C หรือ A B K อะไรเงี้ยโอเค
อ่าก็จริงก็จริงเออ
American born อะไรเงี้ย
โอเค
วันที่ 3 เดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะมีงานแนะแนวสุดพิเศษเลยค่ะ แนะแนวเรียนต่อจีนและอเมริกานะคะ กับพี่อี้และพี่ซันค่ะ
ในงานนี้จะสุดพิเศษมากนะครับใครอยากรู้ว่าอเมริกากับจีนเนี่ยมหาลัยแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยยังไงบ้าง วิธีการเข้าทุกอย่างมาเจอพี่อี้กับพี่ซันได้นะครับ เราจะบอกหมดทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ เจอกันนะคะ แล้วก็รายละเอียดจะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เจอกันในวันงานค่ะ บ๊ายบาย